อันนี้คุณอานงเยาว์นะฮะคุณอาถือเลยค่ะ
โอ
เห็นไหมเออ้
เจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้ ก็หน้าเหมือนพ่อเองเนี่ย
หน้าเหมือนพ่อเขาบอก
หน้าเหมือนพ่อเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ยายเขียนจดหมายมาเนาะเจ้า ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
60 68แล้ว
อ๋อ 68เหรอคะ
จ้ะ
ถ้าพ่อยังอยู่นี่70เท่าไหร่คะอา
ก็มัน70เท่าไหร่กันไม่รู้น่ะ เดี๋ยวนี้เขา
ก็ พ่อปันที่บ้านนี่ก็ว่าเท่าอายุเท่ากัน77ค่ะ
เขาปีเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เขาเคยมา
เคยไปค่ะพ่อว่าเคยไปพ่อปันนะ
อืม อืม เขามาก็พี่แก้วอะเขามาก็แม่นูนนั่นแหละ
ค่ะ ลูกแม่ยังอยู่นี่อ่ะเดี๋ยวหนูให้
อืม
โอ้ย ลูกแม่
ต้องหันหน้ากล้อง
เออเออใช่ใช่
เออใช่ใช่
ลูกแม่ ค่ะ
อืม ทั้งนี้เขารักกันทุกคน รักพี่สะใภ้คนนี้น่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ทั้งนี้เขา แล้วลุงเก่าเคยไปอยู่นู่นคนหนึ่งนะ แต่ก่อน
ค่ะ
ใครเอ่ย
ลุงเก่าพี่
ลุงเกาอ๋อ
ชายน้องชายเขาไปอยู่ด้วย
ค่ะ
เคยไปอยู่แล้วเขาก็กลับมา
ค่ะ
แล้ว พอดีลุงเกาเขาบอกว่าเขาจะไปเที่ยวหาหลานเขาแต่พอดีบังเอิญเขาติดคุก
อ๋อ
เขาติดคุกเขาก็เลยไม่นี่เขาก็ไปอยู่กันในทางเชียงใหม่ เขาก็
อ๋อ ค่ะ
อืม เขาก็ว่าจะไปหาหลานก็ไม่เห็นพูดถึงว่าไปสักทีไหนอ่ะ
อืม ค่อยค่อยหากันเนาะเดี๋ยว ให้น้องเต้ยขอเบอร์โทรส่งให้หนูเนาะหนูจะได้โทรหาอามั่งเนาะ
เบอร์โทร
โอเคครับลูกเพจ ภารกิจ แห่งความหวังครั้งนี้ก็ ปิดจบด้วยคำตอบที่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับแต่อย่างน้อย53ปีที่ แม่น้องนะครับรอคำตอบมาวันนี้ก็ได้คำตอบแล้วล่ะนะครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ